ครับ พระทายลอตเตอรี่ นะครับถูกทุกงวด แล้วก็ซื้อ ลอตเตอรี่เป็นหลักฐานให้ดูด้วยว่าท่านถูกจริงๆครับ พระตาทิพย์ครับท่านทำได้อย่างไรนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูกระบวนการความคิดของท่านนะครับ ว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรนะครับแล้วทำไมจึงถูกลอตเตอรี่ทุกงวดนะครับไปดูกันเลยนะครับ
สั้นๆ สั้นๆ
สั้นๆนางฟ้ามายากลโทรเลยเนี่ยโอเค
สั้นๆนางฟ้ามายากลโทรเลยเบอร์ตามนี้นะคะอย่าลืมโทรมานะคะ บ๊ายบาย
หวยออกวันที่16เขาก็เปิดลอตเตอรี่เลย ก็ถูก
อะไรนี่ขอถูกลอตเตอรี่อะไรตั้ง5 งวดติดต่อกันนี่โอ้ยของนี้ไม่ไหว
เขาก็เปิดลอตเตอรี่เลย ก็ถูก
ครับสวัสดีครับเป็นกับของฟิลิปนะครับ พระตาทิพย์ทำนายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทำนายเลขเด็ดทุกรางวัลได้อย่างไรโอ้โหได้อย่างไรเขารู้ได้อย่างไรแล้วมีหลักฐานด้วยนะครับโอ้โห เห็นในลอตเตอรี่ที่เขาซื้อน่ะแล้วก็ นะครับ ลูกค้าที่มาดูหมอนะครับก็จะเห็นกันชัดเจนเลยนะครับสานุศิษย์ของท่านว่าท่านถูกจริงๆนะครับโอ้ถูกได้ยังไง ตอนนี้ไปฟัง ตำรวจเขาก็จะเล่าทริคเหล่านี้ให้ฟังว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเป็นไปมาได้อย่างไร
พอถึงวันที่16หรือวันที่1อ่ะสมมติเอาวันที่16หวยออกวันที่16แต่บอกว่าต้องไปดูวันที่17วันที่16ก็ไปไหว้ลูกศิษย์ แต่ก่อนไปเนี่ยผมไปฟ้านซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกจะไปทำพิธีเพื่อว่าจะให้ มีโชคมีลาภกับใบที่ซื้อมาผมก็ไปแอบอยู่พอแอบอยู่ปุ๊บเขาก็จะให้ลูกศิษย์ ไปไหว้พระแม่ธรณีคือไหว้ศาลภูมิช่วงนี้ผมก็ขึ้นไปเปลี่ยน แล้วผมก็กลับมาหลบ แล้วเขากลับขึ้นไปไหว้พระใหม่แล้วผมก็กลับ เขาก็เปิดลอตเตอรี่เลย ก็ถูก
ฟังแล้วงงใช่ไหม เดินไปเดินมาก็คือสลับเปลี่ยนลอตเตอรี่แค่นั้นเองนะครับความจริงก็ไม่ต้องไปสลับถึงขนาดนั้นนะครับก็พอซื้อมาแล้วนะครับหลังจากที่ซื้อมาแล้วเราก็ใส่พานวางไว้เลย สานุศิษย์มาก็โชว์ให้ดูเลยนะฮะนี่ไง นี่ไงถูกจริงๆให้ดูเลย เห็นไหมครับโอ้โหมีเรียงเบอร์พร้อมให้เห็นชัดเจนเลย นะครับนี่ก็เป็นเพียงแต่ว่า สรุปง่ายๆก็คือซื้อ ไปล่าซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกแล้วมาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มานะครับประกาศเป่าประกาศว่าโอ้โหรู้ถูกทุกงวดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ จากนะครับคดีจากเหตุการณ์ที่ท่านหูทิพตาทิพทำนายรู้ทุกอย่างรู้อนาคตรู้ปัจจุบันของคนที่มาดูนะครับก็ทำให้ยิ่งเลื่อมใสขึ้นอีกเพราะว่าโอ้ยท่านซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกนะครับนี่ก็เป็นเพียงเล่เพทุบายของพระตาทิพย์นะครับว่าทำไมรู้ว่า เลขเด็ดออกอะไรทุกงวดทุกงวดซื้อถูกได้อย่างไรนะครับมันก็เป็นแนวคิดแนวเดียวกับนักมายากลนะครับอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วว่า ในยุคนั้นผมได้เห็นการทำนายนะครับลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ ส่งเทปไปล่วงหน้าเลยนะครับ ผมส่งไปล่วงหน้าเลยนะฮะให้คุณรับไปเลย พอถึงวันปั๊บมานะครับสั่งกองสั่งไว้ห้ามเปิดนะ นะครับพอไปถึงปั๊บผมก็เปิด แล้วก็ นะฮะวิทยุเปิดได้ฟังเลยจะเป็นเสียงผมเลยพูดออกมานะครับว่า ลอตเตอรี่งวดนี้ออกเลขนี้เลขนี้เลขนี้นะมันตรงกันเป๊ะเลยนะครับนั่นก็เป็นแนวคิด นะครับของนักมายากลกระบวนการที่เขาค้นคิดขึ้นมานะครับแล้วมันก็สรุปออกมาว่าเขารู้จริงเหมือนกับพระองค์นี้นะครับแนวคิดของท่านก็อีกรูปแบบหนึ่งสรุปออกมาคือท่านรู้จริงนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากนำเสนอในความต่างมุมมองของนักมายากลแค่นั้นเองนะครับ ก็เราก็รู้ไว้นะครับไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของใครนะครับวันนี้ก็กราบลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับก็อย่าลืม และก็อย่าลืมจัดเลี้ยงก็เรียกนางฟ้ามายากลครับ ราคาตามงบเจ้าภาพเลยนะครับงานเล็กงานใหญ่บอกผมใจดีนะครับนางฟ้าทุกคนสวยแล้วก็ใจดีด้วยแน่นอนนะครับพบกับนางฟ้ามายากลหลังโควิดกลับไปก่อนครับกราบลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับไม่รู้จะรีบไปไหนฟิลิป
สั้นๆ สั้นๆ
สั้นๆนางฟ้ามายากลโทรเลยโอเค
สั้นๆนางฟ้ามายากลโทรเลยเบอร์ตามนี้นะคะอย่าลืมโทรมานะคะ
วันนี้ฟิลิปก็กราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามและก็อย่าลืมติดตามนางฟ้ามายากลนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้
บ๊ายบาย